กะลาตาเดียวแล้วเนี่ยเขาบอกเป็นของมงคลนะ
เหรอ
หายาก
เหรอ
คือปกติเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตาเดียวเหมือนกับตาเสือเขามองแบบนี้เลยนะคะเอาชาวบ้านนาน
อ๋อ
ๆ เจอที เพราะฉะนั้นทำยังไงดีล่ะเอามาดูซะหน่อย ปรากฏมันตกน้ำมันอีกต่างหาก
โอ้สีดำๆเนี่ยเหรอ
น่าก็เลยกราบเลยค่ะ <laughs> ดูสิกราบเลย
โอ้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 
กับกะลาตาเดียวตกน้ำมันสีดำแกะสลักยันขวัญถุงไว้ทั้งสองข้างของราหูอมจันทร์ด้วยค่ะเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่โคกหม้อค่ะที่ตัวเมืองราชบุรีบอกเลขที่บ้านหน่อยไม่งั้นเด็กเขาจะเคือง 19/3 นั่นเองนะคะ คือมันเป็นของหายากอ่ะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นของมงคล เพราะฉะนั้นก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน น่าจะมีโชคมีลาภน่ะเมื่องวดที่แล้วเจ้าของบ้านเขาเขียนเลขใส่กระดาษ แล้วก็เอาใส่กะลาตาเดียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเขย่าเขย่าเขย่าแล้วปรากฏว่าเลขที่ออกมา ถูกรางวัลค่ะ
อืม
ทีนี้พอมางวดนี้ก็เลยไม่พลาดเลยนะคะไอ้งวดที่แล้วถูกรางวัลก็เลยเอาของเซ่นไหว้มาใช่ไหมคะแล้วจุดประทัด 10,000 นัดด้วย ทีนี้มาครั้งนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะคะเพราะเห็นว่ามีการเขย่าเลขกันด้วย แล้วก็ได้มา3ตัวด้วยนะ แล้วปรากฏชาวบ้านหลายคนเขาเขย่าแล้วตรงกันแบบไม่น่าเชื่อ
เหรอคะ
ทำไมมันตรงกันอ่ะเดี๋ยวลองไปดู
912
เอาทีละตัวพอมั้ง
ทีละตัวเหรอ
ทีละ
แล้วออกมากี่ตัว
ทีละตัวแล้วก็ใส่โต๊ะไป
เมื่อกี้ออกมาสองตัวไง
อ๋อ
เพื่อหวยเบิร์ด
เอาโชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วย
ชูด้วยชูด้วย
ตามตามตาม
นั่นแป้งออกมาแล้ว เลขที่ออก
สองสองสอง
เลขอะไรวะ
สอง
สองเลขสองเหรอ
สอง
เลขสองเลขสองปังเลย
บัง
หนึ่ง
เอาออก
หนึ่งเอาละ 2 1
หนึ่ง 2 1 แล้ว
อ้าวทำไมตรงกันล่ะ21
อ๋อ
เลขเก้า
219
เป็นไงล่ะ
เสียงดังฟังชัด
<laughs> มันก็สนุกสนุกลุ้นๆดีนะดูแม่ๆเขาลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้คนที่เขย่าเนี่ยชื่อว่าลุงประเสริฐลุงประเสริฐบอกรู้จากเพื่อนบ้านเนี่ยแหละว่าบ้านหลังนี้เขามีกะลาตาเดียวและตกน้ำมันด้วย ผมไม่พลาดหรอกนานทีปีหนก็มาขอโชคขอลาภค่ะเนี่ยแต่แปลกใจไอ้เลขที่เขย่าเนี่ยมันไปตรงกับเลขชาวบ้านอีก2คน ที่ได้เลข912เขาเลยแบบเอ๊ะทำไมมันกลับกันแค่แบบนี้
มีแค่3เบอร์หรือเปล่าในกะลา
<laughs>
<laughs> ลืมใส่เลขอื่น
ไม่รู้แหละแต่มันก็ตรงกันอ่ะก็มาฝากคุณผู้ชมมาค่ะ
อ๋อ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม